ยิงมาธนูต้มวันนี้แน่ จะยิงมาอย่างไงเข้าไปใหม่ ยกขึ้นมาใกล้ๆหน่อยยิงอีกแล้วจับได้ตึกทิ้งไป โอ้ย ไม่เป็นไรยิงปืนหลบโอ้โห ต่อไป ฝ่ายมุมแดง นี่ก็คือขุมทรัพย์ปอปากาย ตามไปด้วยฝ่ายมุมน้ำเงิน นินจาแก่นนรสิงห์มวยไทย จงอางนำครับจงอางนำ จงอางนำรับรวมเลย ยิงมาธนูต้มวันนี้แน่ จะยิงมาอย่างไงเข้าไปใหม่ ยกขึ้นมาใกล้ๆหน่อยยิงอีกแล้วจับได้ตึกทิ้งไป โอ้ย ไม่เป็นไรยิงปืนหลบโอ้โห นี่แน่ทอดแหทิ้งไปเลย นี่ก็คือห้ายกครับห้ายกคู่นี้เคยรู้แล้วนะครับเป็นมวยใหญ่เพราะว่าเคยต่อยคู่เอกมาแล้วอ่ะมาเจอกันนัดที่สนามมวยแห่งนี้ วันนี้เสียใจจัดมวยให้พี่น้องได้ดูกันสูสีกันทุกตัว เสียกันพนันกันต่อ ไม่รู้ว่าจะออกใคร ออกหมู่หรือออกจ่าก็ไม่ทราบแต่กลับไปออกผู้หมวดซะแล้ว ยกที่หนึ่ง ขุมทรัพย์กับนินจา มวยคู่นี้ เป็นมวยถนัดขวากับถนัดซ้ายเข้าทางกันพอดี ขุมทรัพย์เป็นมวยถนัดขวากาดซ้ายออก นินจาเป็นมวยถนัดซ้ายกาดขวาออกมวยคู่นี้ ดูกันดีๆ โอ้โหแลกเปลี่ยนคนละที ซ้ายกับขวา ใครทำก่อนได้เปรียบ ขุมทรัพย์เดินหน้าก็ไปหา ขุมทรัพย์เดินหน้าก็ไป นินจาหลอกขุมทรัพย์หลอก นินจากับขุมทรัพย์ นินจาโดนขุมทรัพย์ถีบมา นินจาหลบได้ นี่ ครับหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวก็ชมยกที่สองพี่น้องเสร็จจากคู่นี้จะเป็นมวยคู่เอกทั้งสี่ท่าน มอบพวงมาลัยกับมวยคู่เอกด้วยนะครับคู่ต่อไปนะครับเรียนเชิญเลยนะครับอ่าโอ้โหเอาขึ้นมาเลยนะครับศาสิธรกับกสิกรขึ้นมานั่งรอเลยนะครับใครเสร็จก่อนขึ้นมาเลยขุมทรัพย์ตีเข่าขวา นินจาว่ายังไงขุมทรัพย์เดินนะขุมทรัพย์ตีขวา นินจาตีซ้ายขุมทรัพย์ตีขวานินจาตีเข่าซ้ายขุมทรัพย์ตีเข่าขวานินจาเกาะมาไว้ที่ ขุมทรัพย์เดิน นินจาถีบมาขุมทรัพย์ต่อยขวาขุมทรัพย์ตีเข้าขวาขุมทรัพย์ตีเข้าขวาขุมทรัพย์ตีเข้าขวาเหวี่ยงล้มลงไป ขุมทรัพย์ตีขวามา ขุมทรัพย์ตีเข้าขวาไป ขุมทรัพย์ตีเข้าซ้าย ขุมทรัพย์ตีเข้าขวาขุมทรัพย์ตีเข้าขวานินจาตีเข้าซ้ายขุมทรัพย์ตีเข้าขวา นินจาขุมทรัพย์ตีเข้าซ้ายนินจาตีเข้าซ้ายขุมทรัพย์ตีเข้าขวาบอกมาเป็นขุมทรัพย์ตีเข้าซ้ายเข้าสองตีมาขุมทรัพย์โอ้โห ฟันศอกขุมทรัพย์นินจาฟันเรา ตอนนี้เอาขุมทรัพย์กับนินจากดไว้ขุมทรัพย์ตีเข้าที่ โอ้โห อีกแล้วมวยคู่นี้ ขุมทรัพย์กับนินจา ขุมทรัพย์วิ่งเข้าไป ขุมทรัพย์ฟันศอกขุมทรัพย์ตีเข้าขวาขุมทรัพย์ตีเข้าซ้ายนินจาตีเข้าซ้ายขุมทรัพย์ตีเข้าขวา ขุมทรัพย์ตีเข้าขวานินจาตีเข้าขวาขุมทรัพย์ตีเข้าซ้าย ตีเข้าคนละทีตี เบิดยกพี่น้อง โอ้ย ยกนี่คู่นี่ เป็นตาแพทย์สนามจะได้เห็นเวียกแต่น้อ อันตรายคักที่มือเนี่ยนะครับพี่น้อง โอ้โห กับพี่น้องพี่เลี้ยงบอกว่ากรรมการบอกยกนี้ยกที่สามเนื้อ โอ้ยพี่เลี้ยงได้ไม่น่าขึ้นไปเองเลยบาทเนี่ยปาดโถปาดโถ ไหววะน้อไหววะน้อ <laughs> ขึ้นไปเองเลย อ่ะ ดูขุมทรัพย์ตีขวาขุมทรัพย์ตีเข้าขวา ดู นินจาตะโก ซ้ายกับขวาคู่นี้ใครทำก่อนได้เปรียบ โอ้โห นี่ก็เอกหนึ่งคู่ดู แลกเขากัน อย่าเมามัน ล้มลงไปนินจา เข้าไปหาแล้วขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์เตะมาโซ่ นินจาเตะ ขุมทรัพย์ฟันศอกมีขุมทรัพย์ตีเข่าซ้ายขุมทรัพย์ตีเข่าซ้ายนินจาตีเข่าซ้ายเข่าขวาขุมทรัพย์ตีเข่าซ้าย ครับพี่น้องขุมทรัพย์วิ่งเข้าไป ขุมทรัพย์ตีเข่าขวานินจาตีเข่าซ้ายขุมทรัพย์ตีเข่าซ้ายตีเข่าขวา นินจาฟันศอกมาคุณนินจาเตะมาขุมทรัพย์ตีมานินจาเตะมา แลกกันคนละทีโอ้โห มาแล้วครับพี่น้องเข้า นี่คือยกที่สามหนึ่งพี่น้องเข้ายกที่สามหนึ่ง หมดยกหมดยก สิทร นะครับนะ เมืองทองสองพันเก้านะครับพี่น้อง กาติโกโห ขุมทรัพย์ตีเข่าอยู่ ไม่พูดพร่ำนางเพลง ขุมทรัพย์ แต่ที่มานินจา ขุมทรัพย์ตีเข่าขวาขุมทรัพย์ตีเข่าขวานินจาตีเข่าขวา ขุมทรัพย์ตีเข่าขวานินจาตีเข่าขวาขุมทรัพย์ตีเข่าซ้าย ขุมทรัพย์ตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายนินจาตีเข่าขวาขุมทรัพย์ตีเข่าขวาโอ้โห ตอนนี้ นินจาถอยหลังขุมทรัพย์ตีเข่า นินจาตีเข่าซ้าย นินจาต่อยซ้ายต่อยขวา ขุมทรัพย์นินจาเตะซ้ายขุมทรัพย์ตี ขุมทรัพย์ตีขุมทรัพย์ตีเข่า มา ขุมทรัพย์ เดินนินจาตีขวา ขุมทรัพย์เดินตีเข่านินจาขุมทรัพย์ตีเข่าขวาขุมทรัพย์ตีเข่าขวา ขุมนินจาตีเข่าขุมทรัพย์ตีเข่านินจาตีเข่าขุมทรัพย์นินจาตีเข่ามา เมื่อยกครับเบิดยกเบิดยกเบิดยก ครับแล้วก็มวยคู่เอกขึ้นมาแล้วก็ขอ <laughs> เปิดทีมไว้ ขุมทรัพย์เดินไม่เดิน ตอนนี้เอายังไงเอายังไง นินจากับขุมทรัพย์ต่างฝ่ายต่างบอกว่า ขอยุติไว้อย่างนั้น ขุมทรัพย์เดินไปหนอ หลอกกับนินจาเตมา เสียรักเสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมลูกกำนัน ขุมทรัพย์เดินเข้าไปใหม่ นินจาปักหลักไว้ นี่จอมฝีมือขุมทรัพย์เตะนินจาก็เตะ นินจาเตะมาขุมทรัพย์เตะโดนเข่า ใกล้จะหมดยกแล้วตอนนี้ เมื่อยกพี่น้อง กรรมการดูคะแนนฝั่งข้างหน้าท่านอาจารย์ สมนึกรบกันเมือง และก็มาทางฝั่งขวามือแล้วก็มาซ้ายมือ ชูมือให้กับฝ่าย น้ำเงินนะครับนินจาแก่นนรสิงห์มวยไทย